สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะหล่อๆนะคะ รถปี 05 ค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ทรงสวยดูดีเทียบกับราคานี่โอ้โหคุ้มค่ะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้กันอยู่นะคะ เข้าไปดูกันได้ค่ะคันนี้นะคะ ราคาตัดเงินสดเพียง 119,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เป็นรถกระบะ Isuzu Dmax ปี 05 เครื่อง 3.0 Hi-Lander ปี 05 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในสภาพแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ 211,000 โลนะคะ โดยประมาณค่ะ รถพร้อมขับพร้อมใช้นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซล อัตราการเร่งดีขับขี่สบายท่านที่ชอบความแรงนะคะ จัดเครื่องแบบนี้ไปใช้นะคะ เหยียบมันๆค่ะทุกท่าน 119,000 บาทเงินสดสนใจโทรคุยกันได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดวันเวลากันก่อนค่ะ ก่อนออกเดินทาง อัปเดตสถานะของรถกันด้วย ได้ไม่เสียเที่ยวในการเดินทางนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ